พรรคประชาธิปัตย์จึงได้จัดตั้งทีมงานทำเรื่องนี้เชิงลึกอย่างจริงจัง ด้วยประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ พรรคประชาธิปัตย์ขอขอบคุณแหล่งข่าว เบาะแส จากสื่อมวลชน ประชาชน และพรรคการเมืองหลายๆพรรคที่พยายามจะเปิดโปงกระบวนการนี้อย่างจริงจัง อย่างไรก็ตาม เราเห็นว่ายังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินการตามกฎหมายกับบุคคลเหล่านี้ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์จึงขอนำเสนอหลักฐานที่จะดำเนินการตามกฎหมายกับบุคคลเหล่านี้ได้ โดยกฎหมายที่จะนำมาใช้เป็นเครื่องมือสำคัญได้แก่ พรบปปง พรบหลักทรัพย์ และประกาศกลต.เรื่องการป้องกันการใช้ตลาดทุนเป็นแหล่งฟอกเงิน หนึ่ง การลงทุนของบริษัท Pilgrim Finanza Investment Holding จำกัด ที่มีทุนจดทะเบียนต่ำผิดปกติ บริษัท Pilgrim Finanza Investment Holding จำกัด ได้เข้าซื้อหุ้นของบริษัท Financier Cyrus ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นมูลค่าประมาณ หกร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท ซึ่งภายหลังบริษัทนี้ได้ทำการแลกหุ้นเป็นบริษัท Financier X แต่สิ่งที่สำคัญคือบริษัทนี้มีทุนจดทะเบียนเพียงแค่ สามร้อยสามสิบ บาท หรือ สิบ ดอลลาร์สหรัฐเพียงเท่านั้น และในขณะที่ทำธุรกรรมดังกล่าว ปรากฏชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบัน พฤติการดังกล่าวบ่งชี้ถึงการใช้แหล่งเงินทุนจากภายนอกเป็นปริมาณมหาศาล ซึ่งถูกอ้างว่าจากการกู้ยืมเงินแหล่งอื่น เพื่อเข้าซื้อหุ้น ซึ่งอาจจะเข้าข่ายการอำพรางแหล่งที่มาของเงินของผู้ลงทุนที่แท้จริง นอกจากนี้การที่บริษัท Pilgrim Finanza Investment Holding จำกัด จะเข้าครอบงำกิจการ ซึ่งกรณีนี้ก็คือซื้อหุ้นเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ต้องทำการ mandatory tender offer กล่าวคือเสนอซื้อหุ้นทั้งหมดที่เหลือจากผู้ถือหุ้นรายอื่นในราคาเดียวกัน ซึ่งต้องใช้แหล่งเงินทุนอีกมหาศาล จึงได้ทำการขอวงเงินจากบริษัท บี ไอ ซี Bank Laos ซึ่งต้องอนุมัติวงเงินกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งการที่บริษัทผู้กู้มีทุนจดทะเบียนเพียงแค่ สามร้อยสามสิบ บาทนั้น แต่บริษัท บี ไอ ซี Bank Laos หากต้องปล่อยสินเชื่อนี้จะคิดเป็นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินของกองทุน สถานการณ์ดังกล่าวจึงทำให้เกิดข้อสงสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า ใครเป็นเจ้าของเงิน หกร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท และรวมถึงหากมีการปล่อยสินเชื่อกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนั้น เป็นการให้สินเชื่อโดยสุจริตหรือไม่ สอง ผู้ลง